ครับก็สวัสดีนะครับ นี่ก็ เหมือนเดิมครับอัดฟางนะครับ นี่ก็เพิ่งซ่อมรถเสร็จนะครับ เที่ยงพอดีนะครับ นี่ก็อยู่อำเภอประโคนชัยครับบ้านชันเพน นี่ก็เมื่อเช้าก็ลงอัดแล้วนะครับ ได้สองก้อนนะครับ ทีนี้ก็กระสวยครับ น็อตกระสวยเคลื่อนนะครับหลุด ไปฟาดกับชุดมัดนะครับ แตกนะครับ มันหมานเลยครับตอนเช้า ก็ซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็เชื่อมทำใหม่นะครับ ถ้าซื้อหมดก็หลายหมื่นครับ ครับนี่คือ สิ่งที่ ร้านขายรถอัดฟางนะครับ ไม่บอกคุณนะครับ ความลับนะครับ คือ ไม่มีไม่มีช่างนะครับ โดยตรงนะครับสำหรับ เครื่องอัดฟางนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่หาได้ง่ายนะครับ ต้องเอาของตัวมันเองนะครับ ถ้าเป็นยันพวกนะครับ ไอ้คูโบต้านะครับจะหาง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องนอกนะครับ ต้องเข้า สุรินทร์นะครับ หรือสั่งนะครับ ตามเพจนะครับอย่างเดียว สำหรับที่ท่านนะครับ มือใหม่นะครับ สนใจอยากได้เครื่องอัดฟางนะครับ แนะนำนะครับ ให้ศึกษาดูดีๆนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำมันแพงครับ เชือกแพงนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่นะครับ สามปีแล้วนะครับ ที่ลองผิดลองถูกมานะครับ นี่ก็ ใช้อินเตอร์นะครับ สี่สี่ศูนย์ นะครับ หรือประกอบจนชำนาญนะครับ แล้วก็เครื่องอื่นๆก็พอใช้ได้นะครับ ของอินเตอร์นะครับ ส่วนมากนะครับ จะเป็นเพลานะครับ จะเป็นไอ้พวกเฟืองนะครับ เฟืองฟันเฟืองครับ นี่ก็ ปรับนะครับ เพื่อให้เข้าที่เข้าทางครับ เพราะว่า ชุดมัดแตกนะครับ อันนี้อินเตอร์นะครับ จะเป็นฟันเฟือง ฟันเฟืองสำหรับมือใหม่นะครับ จะไม่เป็นมีโซ่นะครับ ถ้าเป็นโซ่นะครับ จะมีการตั้ง ตั้งโซ่นะครับ แน่นเกินนะครับ แน่นเกิน ครับ โอเคครับท่าน ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ อยากซ่อมรถอัดฟางครับ ติดต่อได้นะครับ แอดไลน์ไว้เลยนะครับ ไอ คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะ add ไปนะครับ ทิ้ง add ทิ้งไลน์ไว้เลยครับ ครับ